สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำหมูสไลด์ผัดกะเพราค่ะ โดยวัตถุดิบก็จะมีดังนี้ค่ะ หมูสไลด์ ใบกะเพรา พริกโขลกกระเทียม ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำปลา ซอสหอยนางรม และน้ำตาลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ พริกโขลกกระเทียมนะคะ หมูสไลด์ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะสุกค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำปลาค่ะ และน้ำตาลค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ